ท้อง แปด เดือนแล้ว แต่ สอง วันนี้รู้สึกลูกดิ้นน้อย ลงกว่าทุกวัน แต่ยังเกิน สิบ ครั้งจะเป็นอะไรไหมคะ ได้ คือบางทีอะค่ะคุณแม่แม่โบต้องบอกก่อนเลยว่าบางทีเนาะบางวันคือลูกเขาก็จะเหมือนเราอะค่ะแม่บางวันเอ่อพลังเหลือล้นบางวันก็รู้สึกว่าขี้เกียจไปทำงานขี้เกียจจะทำนู่นนี่นั่นขี้เกียจจะลุกขี้เกียจจะตื่นอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าดิ้นน้อยลงแต่ยังเกินสิบครั้งรับได้นะคะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่ต้องดูก่อนว่าเอ๊ะช่วงที่ดิ้นน้อยลงเป็นว่าช่วงนั้นคุณแม่เหนื่อยคุณแม่เพลียตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพอไหมหรือว่าตัวเองเจ็บป่วยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเนาะคือดิ้นน้อยลงถ้าเกินสิบครั้งรับได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดิ้นน้อยนะคะแล้วนับต่อวันเนี่ยไม่ถึงสิบครั้งไม่รอแล้วนะคะในความไม่รอเราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกของคุณแม่จะเกิดอะไรขึ้นแต่แม่โบแนะนำอย่างน้อยให้ไปหาคุณหมอก็ยังดีไม่ใช่ว่าแบบมาคิดเอาเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มนะคะเนาะเพราะเคยเคยเกิดเหตุที่ว่าน้องเอ่อตายในท้องมาแล้วนะคะถ้าเกินสิบครั้งรับได้นะคะคุณแม่อินทุกคนกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids Page แม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok Bonus Kids ด้วยนะคะ